เอายังไงล่ะคราวนี้พวกเขมรขนไม้ปลายแหลมมาเป็นคันรถเอามาแจกชาวบ้านเพื่อจะเอาไปทำร้ายทหารไทยทหารไทยอาจจะได้รับบาดเจ็บหรือถึงตายได้นะแล้วเราจะมีกฎหมายข้อไหนที่จะช่วยป้องกันตัวเองจากการถูกทำร้ายจากไม้ไผ่ปลายแหลมยิงสกัดได้ไหม
ដោយសារហត់ហើយបងប្អូនហត់ហត់ហត់គេមកយកដីខ្មែរទៅបាត់គ្នាទេគ្នាវាច្រើនណាស់បាទគ្នាវាច្រើនណាស់នេះអស់ខំមកមែនហត់គេមកយកអស់ខ្មែរយើងហើយបងប្អូនមកយកដីយើងអស់ហើយក្រសួងការពារឆ្លើយថាស្ងាត់ស្ងាត់យ៉ាងម៉េចប្រជាជនមកតវ៉ាប្រជាជនមកតវ៉ាពីប៉ុតដល់ចការអំពៅយកអស់ហើយយកអស់ហើយយកអស់ហើយវ៉ាវយកអស់ហើយមកที่ของใครทองคำเอ็นได้ยังไง มาเอาทางวันเลย มาเอาทั้งวันเลยឈឺចាប់បងម៉ែបងប្អូនឈឺចាប់ណាស់អ្វីដែលខ្ញុំខឹងហេតុអីក្រសួងការពារជាតិផ្សាយស្ងាត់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 ត្រង់ណាក្រសួងការពារជាតិជួយមើលជួយផ្សាយនងច័ន្ទថ្ងៃទី24ថ្ងៃទី25ខែ8ម៉ោង2កន្លះ។
นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นวันนี้เลยนะคุณผู้ชมที่ชายแดนสระแก้วบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานในอำเภอโคกสูงค่ะปรากฏว่าสถานการณ์ตึงเครียดแล้วเกิดเหตุจราจลขึ้นนะคะจะสังเกตเห็นว่ามีทางด้านของฝั่งชาวกัมพูชาเนี่ยแห่แหนกันเข้ามาไม่ขาดสายแล้วถ้าฟังดีๆนะคุณผู้ชมฝั่งกัมพูชาเขามีการเปิดเพลงเสียงดังสนั่นเลยเหมือนกับลักษณะเป็นการปลุกใจชาวบ้านของเขาโดยเหตุการณ์นี้ส่งผลทำให้ทหารไทยเราบาดเจ็บไป2นายเพราะว่าฝั่งกัมพูชานอกจากที่จะรื้อรั้วลวดหนามแล้วยังปาของใส่เจ้าหน้าที่ทางทหารของเรานะคะต้องบอกว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำที่ไร้อารยะแล้วต้องมีการประณามจริงจังเห็นบอกว่าสถานการณ์ล่าสุดยังคงมีการเผชิญหน้ากันระหว่างประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายโดยตอนนี้นะคะทหารไทยยังคงตรึงกำลังแน่นหนาเพื่อเฝ้าระวังการปะทะที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในขณะที่ทางด้านของฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ได้มีการประสานงานอย่างใกล้ชิดกับส่วนกลางเพื่อรายงานความคืบหน้าแล้วก็เตรียมมาตรการรองรับถ้าหากว่ามีอัปเดตอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะมีการรายงานให้กับคุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คือจุดนี้น่าจะเป็นจุดใหม่นะแม้ว่าจะอยู่ที่พื้นที่บ้านหนองจานนะคะแต่ว่าตรงบริเวณตำบลโนนหมากมุ่นคือตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนทุ่งนาเนาะคือถ้าเราเห็นก่อนหน้านี้มันจะเป็นลักษณะที่พื้นที่ไม่ประชิดเท่านี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นไม่ทราบว่าเป็นถนนตัดไปด้วยหรือเปล่าเป็นถนนสีเพนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวตรวจสอบอีกครั้งในทุบโต๊ะข่าวนะคะขณะเดียวกันที่มัน